ทุกคนนี่จ้าทำอาหารให้คุณสา เป็นไง อะไรนะ มักกะโรนีน้อยจ้ะ ผัดใส่หมูจ้ะ ผัดไปผัดไป คุณสาเขาไม่กินเยอะนะคะ เขากินน้อย เขาลดน้ำหนักอยู่ ก็จะประมาณนี้จ้ะ นานๆได้ทำกับข้าวให้คุณสามีจ้ะ มีแต่เขาทำเอง ส่วนมากก็จะอาหารของใครของมันทำกินใครกินมันจ้ะ อยู่กัน ง่ายๆสบายๆจ้ะ ไม่มีใคร จะต้องมาทำอะไรให้กัน ทำอาหารให้ตัวเอง กินตัวเองจ้ะ แล้วเขาก็ต้องทำของเขาเอง แต่วันนี้ยายsonnyนึกขยัน เลยทำให้เขากินจ้า เขาไม่ได้บอกหรอกจ้ะ นึกขยันเอง นึกอยากทำให้เขาก็ทำ แต่ส่วนมากก็จะทำของตัวเอง กิน สบายๆค่ะ ทำอยู่ง่ายกินง่าย ทำของใครของมันค่ะ อาหารของใครของมันเช่นกันจ้ะ อาหารบ้านเขาเราก็ไม่ได้เก่งไม่ได้ถนัดนะคะ เขาก็ไม่ได้ว่าเรา เขาก็บอกว่าทำเอง ทำของตัวเองกิน ฉันก็จะทำของฉันกินอะไรประมาณนี้จ้ะ ต่างคนต่างทำอาหารของตัวเอง ก็อยู่แบบง่ายๆสบายๆจ้ะ เรื่องของเรื่องคือเราไม่ถนัดนั่นแหละ อาหารหน่อย บ้านเขาเราทำไม่เป็น แต่นานๆทำให้เขากินทีหนึ่ง ก็ ไม่ได้ว่ากันจ้ะ โอเค เสร็จแล้วก็จะเทใส่จานจ้า แซ่บๆ สไตล์แบบ อะไรนะ แบบเบบีนะจ๊ะ ไม่มีอะไรที่จะต้องจัดจ้านนะคะ อาหารบ้านเขา อาหารฝรั่งเป็นอะไรที่ปรุงง่ายจ้ะ ไม่มีเรื่องมากจ้ะ เขาก็จะใส่เครื่องปรุงของเขาเอง ยายsonnyก็จะเป็นคนผัดให้เขา เราไม่ค่อยอยากจะใช้อะ อะไรนะ เครื่องปรุงของเขา เพราะใช้ไม่ค่อยเป็นจ้ะ นี่เสร็จจัดจัดจานพร้อมเสิร์ฟจ้า มาทานกันเลยจ้าทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ๊ะ